สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะชวนทุกคนมาคุยถึงอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ นั่นคือการตรวจรับบ้านก่อนโอน ไม่ว่าเราจะไปซื้อบ้านซื้อคอนโดเนี่ยก่อนที่เราจะทำการโอนเนี่ยมันจะมีการตรวจรับบ้านครับ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมพาเพื่อนมาด้วยครับ เดี๋ยวให้เพื่อนผมแนะนำตัวก่อนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับก็ผมชื่อซีนะครับผมตอนนี้ก็ทำงาน
เชิญเลยครับ
consult นะครับควบคุมงานก่อสร้างแล้วก็ ทำการตรวจรับบ้านคอนโดนะครับผม
อ๋อ ก็คือ C เนี่ยทำทั้ง consult ด้วย แล้วก็ตรวจรับทั้งบ้านแล้วก็คอนโดด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากให้ C ลองอธิบายให้สำหรับคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีพื้นฐานเลยนะว่าการตรวจรับบ้านก่อนโอนเนี่ยมันคืออะไร และมันจำเป็นขนาดไหนสำหรับคนที่ไปซื้อบ้านหรือคอนโด
ครับ
อยากให้ C อธิบายคร่าวๆให้ฟังหน่อยครับ
อืม ได้ครับผมก็โดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญนะครับผมก็ ปกติแล้วโครงการมาตรฐานเนี่ยเขาจะมีมาตรฐานโครงการเขาอยู่แล้ว
ครับ
เนาะเป็นมาตรฐานที่ถือว่าดีเลยนะครับผมแต่ว่าในการก่อสร้างเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะเกิดจาก man power เป็นหลัก
อ่าฮะ
นะครับผมซึ่ง man power ตรงเนี้ยเราไม่สามารถ control ได้ทุกอย่าง
ครับ
เนาะเราอาจจะไปการตรวจรับบ้านเนี่ยอาจจะไปลดขอบเขตของ man power หรือว่าคือค่า error ที่เกิดจาก man power เนี่ยลดลงไปนะครับผม
ครับ
เพื่อให้งานออกมาดีขึ้นนะครับ
ก็คือโดยสรุปว่าโดยปกติทั่วๆไปเนี่ยนะทางโครงการก็จะมีมาตรฐานแล้วเนอะว่าอันนี้ต้องทำหนึ่งสองสามสี่แต่ว่ามันอาจจะเกิดการ error จากคนงาน
ใช่ครับผม
งานเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราเรามีหน้าที่เข้าไปตรวจสอบให้ลูกบ้านก่อนที่เขาจะโอนว่าตรงนี้มันผิดพลาดเพื่อให้แก้ก่อนที่เขาจะโอนใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผม
อ๋อเป็นประมาณนี้นะครับถัดมาเนี่ยอยากให้ซีลองอธิบายให้ฟังก่อนว่าถ้าลูกค้าเนี่ยจ้างเราเข้าไปตรวจรับบ้านหรือตรวจรับคอนโดเนี่ยเรามีหน้าที่ไปตรวจในส่วนไหนบ้างแล้วซีไปทำอะไรให้เขาบ้างอยากให้ลองอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
โอเคครับ โดยหลักๆแล้วผมก็จะแบ่งเป็นสองส่วนเนาะส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของงานโครงสร้าง
ครับ
นะครับผมซึ่งโครงสร้างเนี่ยเราก็จะดูเรื่องของการแตกร้าว
อ่าฮะ
ที่มันใหญ่ๆจริงๆนะครับที่อาจจะส่งผลในอนาคตนะครับผมตรงนี้เรียกว่า
ครับ
observation sense นะครับผมอาจจะต้องใช้ประสบการณ์หรือว่าการสังเกตค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับผม
อ๋อครับ ครับไอในส่วนของโครงสร้างเนี่ยให้ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าอะไรที่เรียกว่าโครงสร้างบ้าง
เอ่อถ้าเรานับในส่วนของที่เป็นพื้นดินขึ้นไปเนาะไม่นับตัวเอ่อใต้ดินนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของตัวเสา
อืม
คานแล้วก็พื้น
อ๋อก็เป็นส่วนหลักๆของตัวบ้านหมดเลย
นะครับผม ใช่ครับผม
อ๋อโอเคครับ
ต่อมาข้อที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องงานประปากับไฟฟ้านะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยลูกค้าสามารถ ตรวจเองได้โดยที่ค่าใช้จ่ายอาจจะไม่ ไม่สูงมากนะครับผมอย่างเช่นเรื่องของการขังน้ำในห้องน้ำ
อ่า
นะครับผมเอ่อเรื่องของงานไฟฟ้าอาจจะเป็นการใช้ไฟฟ้าในจุดห้องนี้แล้วก็ห้องนี้ใช้เป็นโซนๆไปนะครับผมใช่
ก็คือตรวจว่าสมมติเรื่องงานไฟฟ้าเนี่ยเราก็ไปตรวจว่ามีไฟไหมแค่นี้ใช่ไหมครับสำหรับคนทั่วไป
ถูกต้องครับผมไม่มีการลัดวงจรเสียบแล้วเอ่อตู้เบรกเกอร์สามารถใช้งานได้ต่อสายถูกถ้าต่อสายผิดเนี่ย ตู้มันก็จะตัดโดยอัตโนมัตินะครับ
โอเคครับ
ต่อมาเอ่อแล้วอีกส่วนหนึ่งจะเป็นเรื่องของงานสถาปัตย์หรือว่างานสีนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะดึงไว้อีกส่วนหนึ่งเนาะเพราะว่ามันเป็นส่วนที่ลูกค้าสามารถดูเองได้ตลอดเวลานะครับ
อ๋องานสีงานสถาปัตย์เนาะก็เดี๋ยวผมสรุปขมวดก่อนนะครับว่าจริงๆการเข้าไปตรวจเนี่ยเนาะก็ซีก็จะตรวจสามส่วนหลักๆส่วนแรกคืองานโครงสร้างพื้นคานเสานะครับส่วนที่สองก็คืองานพวกสุขาภิบาลไฟฟ้าประปาอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ ครับ ครับผม ถูกต้องครับผม
ซึ่งจริงๆมันก็อาจจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนิดนึงแหละ เนาะหรือถ้าแต่ใครไม่อยากจะใช้ผู้เชี่ยวชาญก็อาจจะตรวจได้ระดับหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะสุดท้ายก็จะเป็นงานสถาปัตยกรรมพวกสีงานเก็บรายละเอียดพวกนี้ก็คือสามส่วนหลักๆใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับผม
ทีนี้เนี่ยอยากให้ซีลองยกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหมครับว่าประสบการณ์จากการที่เราเคยไปรับตรวจทั้งบ้านแล้วก็คอนโดมาเนี่ยเคยมีเคสหรือมีปัญหาอะไรไหมที่เราไปตรวจเจอแล้วมันเป็นปัญหาที่หนักมากๆซึ่งถ้าลูกค้าซื้อไอ้บ้านหรือคอนโดหลังนี้ไปเนี่ยต้องปวดหัวแน่ๆอยากให้ลองมาแชร์กันให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อได้ครับผมก็รายการหลักๆเลยนะครับที่เคยตรวจมาเนาะ ส่วนใหญ่อะลูกค้าจะโฟกัสเรื่องของน้ำรั่วซึมนะครับผมอย่างเช่นการน้ำซึมนี่จะมีสองอย่างเนาะก็คือจะเป็นพวกซึมตามพวกขอบผนังขอบเฟรมหรือว่าบานหน้าต่างนะครับผมกับอีกอย่างหนึ่งคือจะเป็นเรื่องการซึมจาก
อ่ะ อ่ะ
ห้องน้ำ ถ้าหากว่าห้องน้ำนี่ทากันซึมไม่ดีหรือว่าเขายาแนวกระเบื้องไม่ดีอะครับ
อ่ะครับ อ่าครับครับ
ก็จะอาจจะส่งผลทำให้น้ำมันซึมลงมาที่ฝ้าชั้นชั้นล่างได้เลย
โอ้โหปัญหาใหญ่เลย
ก็ก็ใหญ่ครับ
ใหญ่เลย
ก็คืองานแก้ก็จะมีการรื้อกระเบื้องถ้าซึมขนาดนี้ซึมตามขอบนี่รื้อกระเบื้องแน่นอนนะครับผมแล้วก็พวกอาจจะเป็นข้อต่อท่อต่อท่อตัวสลีปไม่แน่นนะครับผมก็อาจจะต้องมีการรื้อฝ้าออกนะครับผมประมาณนี้เลยแล้วต่อมาก็จะเป็นเรื่องของพื้นนะครับผมบางทีพื้นในตัวบ้านเนี่ยเขาปรับพื้นไม่ดีนะครับผมยิ่งถ้าเป็นลามิเนตเนี่ยก็อาจจะต้องมีการแค่ปรับพื้นหรือลามิเนตนิดนึงได้
อ่ะ ครับ อืม อ่ะ
นะครับเพราะว่าบ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นลามิเนตอยู่แล้วในชั้นสองเนาะแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นกระเบื้องนะครับผมกระเบื้องก็ถ้าหากว่าพื้นเอียงหมดเลยเนี่ย
ใช่ครับเนาะ
กระเบื้องก็ต้องรื้อทั้งหมดเลยนะครับผมก็คือก็เคยเจอเคสที่เป็นกระเบื้องพื้นเอียงมาแล้ว
โอ้
การการใช้งานเนี่ย
โอ้โห
ก็ก็จะมีอาการมึนหัวถ้าลูกค้าเดินเดินในตัวโถงบ้านนะครับก็
คือมันมันจะไม่เป็นระนาบเดียวกันว่างั้น
ถูกต้องครับผม
โอ้โหคือแค่กระเบื้องโป่งนี้ยังพอแก้ง่ายหน่อยใช่ไหมแต่นี่มันล่อเอียงเอียงไปทั้งแนวอย่างนี้เลย
ใช่ครับ ทั้งแนวครับบางทีก็เป็นหลังเต่าก็มีบางทีก็เป็นแบบใช่ท้องช้างก็มีนะครับผมต่อมาก็จะมีแบบเป็นผนังทรุดนะครับเรื่องของตัวแผ่น
โอ้โห หลังเต่าด้วย อืม อ่ะ
precast อะบางที บางทีเขา เขาตั้งไม่ตั้งไม่ได้ดิ่งเนาะบาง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 แผ่นตั้งดิ่งบางแผ่นตั้งตั้งอีกทางหนึ่ง มันก็เกิดการดึงกันขึ้นแล้วทำให้ผนังเนี่ยมันแตกมันแยกออกจากกันเลย
อ๋อ เดี๋ยว
ก็มี
ผมขอขยายความให้ทุกคนฟังนิดนึงนะครับ Precast เนี่ยมันคือผนังสำเร็จนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี้ยผนังทั่วไปเขาจะใช้การก่ออิฐถูกไหมครับแต่ Precast สมัยนี้มันคือผนังสำเร็จที่มาต่อให้นึกภาพเหมือนจิ๊กซอว์ครับเอามาต่อรวมกันแล้วกลายเป็นบ้านมันคือผนังปูนสำเร็จเนาะแล้วก็อย่างที่ซีบอกไปว่าถ้าการติดตั้งไม่ดีมันจะดึงกัน
ใช่เอ่อมีส่วนครับเรื่องของดินด้วยก็ส่งผลเหมือนกัน
หลายเรื่องเนาะอืม
ใช่ครับผมเพราะว่าคือถ้าหากผนังเนี่ยถ้าหากว่ามันมันมีการแตกร้าวขึ้นมา
ครับ
เรื่องใหญ่เลยครับต้องต้อง ค่าโครงสร้างเนี่ยใหญ่กว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้มีแบ่งเรื่องของ Precast แล้วก็เรื่องของก่ออิฐฉาบปูน
อ่ะ
นะครับผมก็มีสอง สองประเภทเนาะหลักๆนะครับผมประมาณนี้ต่อมาก็จะมีเรื่องของตัวผนังทรุดนะครับผมเพราะว่าจะมีพวกเรื่องของผนัง Precast กับผนังก่ออิฐฉาบปูนเนาะผมจะพูดถึงเรื่องของก่ออิฐฉาบปูนก่อนนะครับผมบางทีก่ออิฐฉาบปูนเนี่ยเอ่อในโซนของตัวช่องชาร์ปหรือว่าท่อช่องท่อครับ
ครับ ครับ
ถ้าหากว่า ดินอ่ะมันมันไม่แน่นพอครับหรือว่าตัวน้ำหนักของตัวคานข้างล่างมันมันมันรับน้ำหนักไม่มากพอ
ฮะ อ่าฮะ
ช่องชาร์ปทรุดมันก็จะเกิดรอยแตกร้าวค่อนข้างใหญ่นิดนึง
อืมอืม
นะครับผมผมก็เคยเจอเคสที่ลูกค้า ไม่เอาบ้านนะครับคือเพราะว่าผนังชาร์ปทรุดมาแล้วนะครับผมต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ
โอ้
Precast Precast เนี่ยถ้าหากว่ารอยต่อของแผ่น Precast มันไม่ดี มันก็จะทำให้ผนังมันดึงกัน
ครับ
มันไม่ได้ดิ่งตัวหนึ่งได้ดิ่งตัวหนึ่งได้ดิ่งพอตัวหนึ่งมันที่มันไม่ได้ดิ่งมันทรุดตัวไปมันก็จะดึงรอยต่อทำให้ยิ่งเป็นผนังห้องน้ำก็จะปูกระเบื้องกระเบื้องก็จะแตกร้าวตาม
ครับ อืม
รอยรอยรอยยึดรอยรอยแยกตัวครับ
อ๋อครับก็เป็นปัญหาใหญ่เลย
ประมาณนี้ ใช่ครับผม
ซึ่งปัญหาที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าผมฟังเนี่ยมันคือปัญหาจากโครงสร้างล้วนๆเลยถูกไหม
ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญหรือวิศวกรในการดูถึงจะรู้ถูกไหมครับ
ใช่ครับผมบางทีรอยแตกร้าวลูกค้าไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์เนาะก็อาจจะมองว่าเป็นรอยแตกร้าวเฉยๆแต่ถ้าคนมีประสบการณ์ก็จะสามารถตอบได้ว่าเป็นผนังตัวเนี้ยเป็นผนังโครงสร้างแยกจากผิวปูนจริงๆหรือว่าแยกจากตัวโครงสร้างนะครับ
ครับ เอาละครับทีเนี้ยคงมีหลายคนสงสัยว่าถ้าเราเป็นมือใหม่เนี่ยแล้วอยากจะตรวจบ้านด้วยตัวเองเนี่ยมือใหม่สามารถตรวจเองได้ไหมอยากให้ซีลองให้คำแนะนำหน่อยครับ
เอ่อได้ครับผมก็อย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อตอนตอนข้างต้นแล้วนะครับว่าการตรวจเนี่ยลูกค้าสามารถตรวจเองได้บางส่วนเรื่องของน้ำระบบน้ำระบบไฟฟ้านะครับผมแต่ว่าเรื่องความสวยงามเนี่ยลูกค้าก็สามารถดูเองได้เหมือนกันแต่ว่าจะเรื่องเรื่องของงานแก้ไขเนี่ย
ครับ
อาจจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญหรือวิศวกรไปให้คำปรึกษานิดนึงนะครับผม
อืมครับก็คือ อ่าผมสรุปนะ ถ้างานทั่วๆไปเช่นงานสีงานความสวยงามงานประปาหรืองานไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆ
ครับ
คนทั่วไปตรวจเองได้
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดมันขึ้นในเรื่องงานโครงสร้างงานที่เกี่ยวกับพวกฐานรากหรือการทรุดตัวรอยแตกร้าว พวกนี้ควรจะให้ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจจะดีกว่าถูกไหมฮะ
ครับผม เอ่อใช้คำว่าวิธีการแก้ไขเนาะวิธีการแก้ไขลูกค้าอาจจะต้องมีคนให้ปรึกษาหรือว่าวิศวกรคอยแจ้งว่าต้องแก้ยังไง
อ่า อ๋อ ก็คือบางทีเราไปเห็นเรารู้แหละว่ามันมันพังถูกไหมแต่เราไม่รู้ว่า
ถูกต้องครับ
solution ในการแก้ไขมันเป็นยังไง
อ่าใช่ครับถูกต้องครับผม
ซึ่งตรงนี้ต้องใช้ประสบการณ์จากผู้เชี่ยวชาญหรือวิศวกรโดยตรงเนาะ
ถูกต้องครับผม
เมื่อไม่นานมาเนี้ยพอดีผมได้ยินข่าวว่ามีวิศวกรตรวจบ้านเนี่ยได้ไปมีปัญหากับเจ้าของโครงการโครงการหนึ่งนะซึ่งตรงนี้เนี่ยซีมีความคิดเห็นยังไงบ้างอยากให้แชร์ให้ฟังหน่อยฮะ
ครับ เอ่อก็โดยส่วนตัวผมนะครับก็บริษัทที่เข้าไปตรวจเนี่ยเท่าที่ผมรู้มาเนาะก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงพอสมควรนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัวผมเองเนี่ยอาจจะมาดูเรื่องของรายการนะครับว่ารายการไหนหลักๆรายการไหน สามารถดึงออกไว้ดึงไว้อีกส่วนหนึ่งได้ก่อน แล้วก็ไปโฟกัสเรื่องของการใช้งานเป็นหลัก ว่าลูกค้าสามารถใช้งานในอนาคตเนี่ยไม่มีปัญหา
อ่า อ่า
นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำไฟฟ้านะครับผมเอ่อเรื่องของบานประตูทั้งหมดเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ
ก็คือที่ผมเห็นในข่าวเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องพวกงานตกแต่งงานงานเรื่องสถาปัตยกรรมเล็กๆน้อยๆถูกไหมฮะที่ที่มีปัญหากันเนี่ย
อืม ครับผม ก็ถ้าเป็นผมเองก็อาจจะไป พูดเรื่องโฟกัสเรื่องของการใช้งานเป็นหลัก เพราะว่าเราต้องประเด็นคือเราต้องทำให้ลูกค้าพึงพอใจเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาใช้งาน
อ่า
ห้องเนี่ยห้องหนึ่งห้องลูกค้าต้องใช้งานทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขาภิบาล
ครับ
น้ำทั้งหมดนะครับผมเรื่องของเอ่อไฟฟ้าการใช้ทีวีการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเราอาจจะต้องไปโฟกัสเรื่องตรงนั้น
ครับ อืม
ถ้าหากว่ามีการใช้งานที่ผิดพลาดเนี่ยเราต้องรีบแจ้งโครงการก่อนนะครับผม
โอเคครับ ทีนี้ก็ได้รู้เกือบทุกเรื่องเกี่ยวกับการตรวจรับบ้านไปแล้วเนอะทั้งสำหรับมือใหม่นะและสำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลเพื่อที่จะจ้างบริษัทตรวจรับบ้านนะครับ ทีนี้เนี่ยอยากให้คุณซีลองแนะนำหน่อยว่าบริษัทคุณซีทำอะไรบ้าง แล้วก็มีบริการอะไรให้ลูกค้าบ้างครับเผื่อมีคนสนใจ
อ่าโอเคครับก็ ตอนนี้นะครับบริษัทก็รับตรวจบ้านเนาะก็คือการหลักการคิดเรื่องของราคาเนี่ยเราก็จะคิดเรื่องของพื้นที่ใช้สอยนะครับไม่ได้คิดเรื่องของพื้นที่ดินเลยนะครับผมก็หาลูกค้าบ้านหนึ่งมีพื้นที่ดินมากเราจะคิดแค่พื้นที่ใช้สอยเท่านั้นนะครับผมก็ขั้นต่ำราคาขั้นต่ำก็จะอยู่ที่
อ่า
สามพัน บาทนะครับผมประมาณนี้
ก็คือเราเนี่ยรับตรวจมาเลยไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดทาวน์โฮมอาคารพาณิชย์ทุกอย่างหมดเลย
ครับผมบ้านมือสองก็รับครับแล้วก็บ้านที่ลูกค้าสั่งสร้างเองก็รับด้วยครับผม
อ๋อหอ ครับแล้วพื้นที่ในการให้บริการของเราเนี่ยเรารับตรวจที่ไหนบ้างครับ
เอ่อใช้คำว่าครอบคลุมทางประเทศเลยก็ถ้าเป็นเกินของกรุงเทพมหานครไปก็อาจจะมีเรื่องของค่าเดินทางที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพร้อมให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจรับบ้านหรือว่างาน consult งาน consult ก็รับเหมือนกันนะครับ
งาน consult ก็รับด้วยนะ
ใช่ครับผมเรื่องการควบคุมงานก่อสร้างนะครับผมก็ฝากไว้นิดนึงนะครับผมชื่อบริษัทก็เป็น บี เอ็น Engineering and Consultant นะครับหรือว่าตรวจรับบ้านคอนโดนะครับผม
ได้ครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจนะครับ Facebook Fanpage แล้วก็ contact ติดต่อของคุณซีไว้ให้เนาะสำหรับใครที่ได้ฟังไปทั้งหมดแล้วล่ะ และคิดว่าอยากจะได้คนมาช่วยตรวจบ้านนะ จะได้ไม่มีปัญหาเวลาซื้อบ้านสักหลังนึงเนี่ย ก็เดี๋ยวติดต่อทางคุณซีแล้วก็ทีมงานได้เลยนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับก็คิดว่าคงจะได้ประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านมองหาคอนโดหรือทาวน์โฮมอยู่นะ การที่เราไปจ้างนะครับวิศวกรคนหรือคนที่เป็นมืออาชีพมาช่วยตรวจแบบนี้เราอาจจะเสียเงินไม่มากนะครับเทียบกับว่าเราไปเจอปัญหาใหญ่ในอนาคต เราซื้อบ้านไปแล้วเราโอนบ้านไปแล้วเนี่ย ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะมีราคาแพงกว่าการที่เราไปจ้างพวกนี้อีกก็ได้นะครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่อยู่กันมาจนถึงตอนท้ายนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ต้องขอบคุณซีมากๆเลยนะครับครับผมสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ